โอ้ถ้าได้เน็ตแรงๆนี่แจ๋วเลย
มีสองพี่ มีสองตัวฟาดล่มสวยนะ ที่มีสองตัวโอ้ย
โอ้ยงานเข้างานเข้าในจังหวะนี้ โอ้ยทำไมเน็ตช้า มันโดดแล้ว ตั้มมันวิ่งเข้าตรงตั้มอ่ะตัวนึง เจ๋ว เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวระวัง มาแล้ว โอ้โหเกือบไปแล้ว <laughs> ดีนะโดดหลบ
ดีแล้วที่ได้
พี เก้าศูนย์
พีเก้าศูนย์ ได้ละ
มันจะเอาลูกซองยัดพี่วะ มีภารกิจลูกซองนี่เยอะนะ
กระตุกจังเลย ผมไม่ค่อยทำหรอกลูกสอง
เนี่ย ยากอยู่นะถ้าไม่ใช่บอทอะ
อ้าวมันกระตุก
อัปเดตอีกแล้วนะ
ยิงตอนมันล้มเลย
เกมลูปอัปเดตอีกแล้ว
ยิงตอนมันล้ม ผมอัพไปแล้วอะ อ๋อ พี เก้าศูนย์อย่างเยอะ
ที พี ยี่สิบแปด ภารกิจไอ้ปืนกลนี้ยังไม่ผ่านเลยเนี่ยยังไม่ยังไม่ได้เลยเนี่ย <laughs> เป็นไงบ้างกินไก่ไหม
ไม่ครับไม่ได้กิน
อืม
นั่นส่วน มากผมจะเข้าสตรีม
I need a backpack.
ไม่มีกระเป๋าเหมือนกันพี่
ถ้าโมบายไม่แหลกก็โอเคนะ เล่นได้
ผมไม่ชอบตรงที่มันกระตุกนี่แหละ
อืม
เบา
เออเก็บปืนไอ้นั่นอีกใช่ไหม
ๆเราเล่นมันไม่
อะไรวะ เอ็ม เค สิบสอง นั่นมันได้อย่าง
มันไม่เหมือน Steam เอาบนนี้เยอะมาก
คือนอกวง
แต่อยากเล่นจะเล่น เอ็ม สี่ ว่ะ
เป๋าสอง
อ้ายิงไม่โดนเลย
บอดแล้ว
บัตร
ว่ายน้ำ
บัตรอยู่ในน้ำไกลไกล ใช่ครับ
มันบักแล้วมั้ง
บักหรือเปล่าไม่รู้ <laughs>
หึไม่โดน
ไปไปไปเข้าวงเข้าวงเข้าวง
มีสโคปไหม
เอ๊ะทำไมมัน วิ่งไม่เต็ม เกมทำไมวิ่งแค่สี่สิบกว่าเอง
ถึงหกสิบไหม
ไม่ถึง
ระดับ Airdrop Airdrop อะ มีตัวมีตัวตั้ม ตรงบ้านตรงบ้าน
Enemies ahead!
ปีนเข้าหน้าต่างมาแล้ว ตรงบ้านยังอยู่นะ น็อกเปล่าวะ อยู่ตรงหน้าต่างตัวหน้าต่างตั้มยังอยู่ยังอยู่
บ้าน
ตรงหน้าต่าง
บ้านเหลืองใช่ไหม
ใช่ครับใช่ตรง หน้าต่าง
Enemies ahead!
ขวาเลยมุม เข้าไปชาร์จมันไหมล่ะต้องขับรถไปอ่ะ
ล่างใช่ไหม
ขับรถเข้าไปชาร์จดีกว่าวิ่งไป น่าจะโดนยิง ระเบิดไปตั้ม เพื่อนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวตอนนึงเดี๋ยวตอนนึง ประมาณนี้
มาแล้วมาแล้ว อุ้ย
โอ้ยข้างนอกข้างนอก มันโดนใครยิงไง มันโดนข้างนอกยิงพี่ มีตัวข้างนอกยิง มันตายแล้วตัวเมื่อกี้ตายแล้ว
มันน่าจะมานะ
เก็บของป่ะเก็บของไปเลยป่ะ
โขบไม่มีแล้ว อือฮึ
โอ้ย
ปืนลั่นเหรอ
เป็นลั่นเป็นลั่น
โอ้แหลกแหลก
มาแล้วพี่
กี่ตัว ออกบนเนินบนเนิน
มาแล้วมีรถมาจอดใกล้ๆ เห็นยังเห็นยังครับ
เนินตั้มเนิน เนินที่เรากำลังจะขึ้นไปอ่ะ
ภาพมันเร็วๆผิดปกติ
โอ้มันโดดไกลๆนู่นว่ะ
อ๋อผมไปปรับ ดี พี ไอ เอ้ย ดี พี ไอ เมาส์ เยอะไป มันก็เลย
อยู่ไกลโดดอยู่ไกลโอเค
ไม่มันมีรถมาจอดใกล้ๆพี่
ไกลนู่นเลยตรงตรงไอตัวที่ยิงอ่ะไอตัวที่ยิงนั่นแหละ โดดอยู่ซี่ไกลๆเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่จะมาร์คให้ประมาณไหนวะ
มันมีรถมาจอดใกล้
ประมาณ โอ้ไกลอยู่นะ
อ่าไม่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 
น่าน่าจะไกลกว่านั้นอีก แถวๆนี้หรือเปล่า เนี่ย แถวๆนี้แหละ มาร์คส้มอ่ะ
ไม่มันมีตัวสองฝั่งพี่
ตั้มตั้มมีตัวขับรถมา
ทำไมครับ
นี่นี่มาทางนี้ ไปไหนวะมันจะขับไปไหนวะ
ขึ้นเขาแล้ว
ใช่ใช่ซิ่งเนี่ย
Enemies ahead!
ขึ้นเขา ข้างหลังจะเล่นเราแล้วพี่
ใช่ใช่เราอยู่ตรงกลางตั้ม อยู่ในอาคารไว้ ยิงได้ไหมจังหวะนี้
อยู่ในบ้าน มีสไน
ตั้มระวังหินนี้นะหินตรงเนี้ย นี่นะ
Enemies ahead!
มีตัวแล้วมีตัวมาตั้มมีตัวมาตรงนี้มีตัวมาตรงนี้
Enemies ahead!
มาตรงที่เราเคยอยู่ตอนแรก นะ คนนั้นเนี่ย
เข้าจริงเลย
โอ้โหมันมาแน่นอนตั้ม เราต้องดันเนี่ยเราต้องยันให้อยู่อ่ะ มันยัดระเบิดมาแน่เลยเนี่ย ตัวที่จะเข้ามาบ้านเนี่ย โอ้บ้านนี้ไม่ค่อยได้เปรียบว่ะ ตัวเล่นขอบจะได้เปรียบ เนอะ
โอ้โหเราอยู่กลางวงเลยว่ะ
ใช่ตัวเล่นขอบมันจะได้เปรียบไง ก็ไม่ก็นานๆมาแล้วมาทางขวาตัว
สองสี่ ห้าหกเจ็ด
เอาเฮ้ยยิงตรงไหนวะ ตามมาแล้วตั้ม
สายสองพี่
เหลือสาม
สายสองสายสอง
ตั้มตั้มตั้มข้างพี่สองตัว มันยัดระเบิดใส่แน่แน่แน่นอนเลย
มองไม่ได้
มันยัดระเบิดใส่พี่แน่นอน
มองไม่เห็นอ่ะ
โอ้มันมันดวลกันว่ะ มันดวลกันมันดวลกันมันดวลกันตั้ม
พี่เห็นมันยัง
ตั้มตั้มตรงนี้
ต้นต้นไม้ต้นต้นไม้
หน้าพี่เลยหน้าพี่เลย ตั้มตั้มคนละทีมคนละทีม
นะพี่
คนละทีม
ที่อยู่บนเนินน่ะ บนเนินยิงได้
ต้องถอยวะ ตั้มมันทีมเดียวกัน มาแล้วตั้ม ตั้มระวังนะ วงจะบีบแล้ว ตั้มเตรียมยิงนะ เจ๋ว
สองหนึ่ง เดี๋ยวชั้นสองเดี๋ยวชั้นสอง
วง วงบีบแล้ว เจ๋วสุดยอด
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเจ็ดคิวไปครับเจ็ดคิว
ซาร่า
อ่าฮะ พอกับที่ไปเซ็ตปืนมาใหม่นะครับ ส่งกับที่ไปเซ็ตมา
รวมตัวดีครับพออะไร
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเฮ้ย
ยังใช้ท่าเดิม
จะลองท่าใหม่กันจะลองท่าใหม่ครับ
ยังใช้ท่าเดิม
ท่าใหม่กันท่าใหม่กันดึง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 
ท่านี้รู้สึกจะยาวนะ
โอ้ท่านี้ยาวมาก โอ้โห
เหมือนรวมหลายๆท่าไว้ท่าเดียวกันนะ
ใช่ครับ
ใช้ท่าเก่าไปก่อน
มันมีสองคนแทนที่มันจะชาร์จพี่เมื่อกี้
ไอตัวนั้นมันปา
ถ้ามันชาร์จพี่เรียบร้อยเลย
มันมันปาโมโลทอฟมาใส่พี่แต่พี่พี่หลบไง มันปาไม่เข้าหน้าต่างนะ อ้าว เอ็ม เค สิบสอง ได้ละ